อ๋อยังไงนะ
อ่า อยากเล่นไหม
เอออยากลองเล่น
เดี๋ยวอธิบายให้
อ่า
เคยเดินสายเดิน
ไหนอธิบายมา
เดี๋ยว
ทุกวันเลยตัวเองหน่อย <chuckles>
ร่างกายแปลกประหลาดเนี่ยมันจะมีแบบ คนนึงอาจจะได้วาด3รอบโดยแต่ละรอบอ่ะก็จะเป็นแบบ มันจะมีส่วนหัวส่วนตัวและส่วนขา
อ่า
ซึ่งมันจะเป็นการสุ่มแบบสุ่มผัดไปให้คนอื่นเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้ส่วน ถ้าเราไอ้ส่วนหัวอะว่าไอ้ส่วนตัวคนอื่นอะเขาจะวาดยังไงไงคราวนี้มันจะมารวมกันแล้วก็จะกลายเป็น
อ๋อ
<laughs> มันจะกลายเป็นสิ่งแปลกประหลาดชนิดใหม่
อ๋อ
อ่า แล้วตอนนี้
เหมือนแบ่งงาน
โอเค
อารมณ์แบบแบ่งงานกันวาดอ่ะคนนึงวาดหัวคนนึงวาดตัวคนนึงวาดขาแล้วเอามารวมกัน
อ๋อ
อ๋องี้นี่เองเข้าใจแล้ว
โอเคโอเค
get แล้ว get แล้ว get แล้วโอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกตัวประหลาดไอ้
ไปกด
<unintelligible>
เลิกเลยก็ได้กดเลยก็ได้กดเลยก็ได้
อาจารย์
เหี้ย
เรา donate ไปเราเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปนะคะชอบฟังทุกคนคุยกันมากโอ้ยขอบคุณครับที่สนับสนุนอยู่ด้วยกันนะ
ครับผมขอบคุณมากครับกราบงามครับผม
คราวนี้ก็ให้วาดส่วนหัว
คือสื่ออย่างนี้แสดงว่าวาดคนนั้นแน่นอนใช่ไหม
จะร้องก็ร้องไปเถอะยังไงเขาก็ไม่มีใครรู้ว่าข้างบนเราวาดรูปใคร
แต่
ลมเย็นเย็นเรามาเล่นชักว่าว
เรียบร้อยวาดเสร็จแล้ว
เบาๆชักว่าวทุกคน
ดูซิว่า
นี่
คนดูซิว่า
นักเรียนเข้ามารื่มรม
คนนี้ที่กูวาดเขาจะได้ร่างกายแบบไหนไป
อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
ไหนดูดิว่ากูจะวาด
เว้ย
อะไรต่อไปวะ
นี่ไม่รู้เหมือนกันแบบลุ้นเหมือนกันนะลุ้นเหมือนกัน
ต่อไปจะเป็นส่วนตัวซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวที่เราได้วาดจะเป็นตัว
เฮ้ย มีส่วนตัวกันเลยเหรอนี่ถึงก็ต้องมีส่วนตัวกันเลยเหรอเราอยู่กันที่สาธารณะ
โอ้ย
ตังกู
นะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ย่านี่เราอยู่สาธารณะนะเว้ยเรามีส่วน
เออ
ตัวอะไรกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ควร
อ่า <chuckles> ไม่ได้ไม่ได้
เออถ้ามันจะส่วนตัวกับกูก็ได้อยู่ไอ้ไม่ไอ้ไม่เย
<chuckles>
นี่
มึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะไอ้เหี้ย
เออ
ก็เข้ามาดิไอ้เหี้ย
แม่ง
เอ๊ะข้างบนเขาเป็น
แล้วกูได้อะไร
คืออะไรวะ
ข้างบน
อะไรวะไอ้เหี้ย
เขาเป็นใครวะข้างบนเขาเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ย
เล็บเอ้ยแต่ผมรู้ว่าแม่
ใครว่าตามมาผม
ชอบแบบมีสไตล์ที่ชอบเป็นของตัวเองก็คือมีขนนี่เราต้องใส่ขนลงไป
เหี้ย
เออเราต้องใส่ขนหน่อยเออ
ไม่งของกู
เนี่ยแม่ชอบป่ะเนี่ยมีทั้งขนทั้งกล้ามแน่นๆขนจักรแร้ด้วย
นี่
ขนจักรแร้ได้
ชอบมากๆดำๆเยิ้มๆโอ้โหชอบแบบคนดำๆ
โอ้โห เหี้ย ไม่
เอ๊มียันขนจักรแร้ด้วยเนี่ยแม่
<chuckles> โอ้โห
ชอบแน่นอน
ไอ้เหี้ยมาหมดเลย
แม่ต้องชอบแน่ๆกูบอกเลยเดี๋ยวเราต้อง
มาหมดเลยโอ้โห
เติมนิดนึงเติมนิดนึงเติม
เหี้ย
เออดี
นี
<laughs> โอ่เคเรียบร้อย
เขียวมาก
เดี๋ยว
เหี้ย
ๆเฮ้ยตอนนี้ไม่เห็น
ตายเป็นผู้ชายก็ยังหวั่นไหวได้นะจริงๆได้เห็นแบบหุ่นประมาณเนี้ย
ขนาดนั้นเลย
โอ้ถ้าของมึงหวั่นไหวกูไม่หัวใจวายเลย
จริง
อืม
<laughs>
<laughs>
อืม อุ้ยเท้าสะเอวซะด้วยเจ๊
กู ไม่กูก็ท้อเอวไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูด้วยแบบเดินเดินมา
ของกูกูล่องอ่ะไอ้เหี้ย
ว่าถ้าเกิดเห็นหุ่นประมาณเนี้ยขาอ่อนด้วยเชื่อแบบ
เชี่ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอออยากเข้าไปถอย
อยากอยากอยากออกอยากถอน
แล้วทำไมของกูมันมีเท้ามันไม่มีเอววะ
อยากถอนยาเสร็จแล้วความจริง
มันมีแต่เท้าอะ
รักเลยอยากได้อยากได้
ไม่อย่าลืมนะตรงตอนนี้โจทย์ของเราคือวาดส่วนลำตัวนะอย่าลืมนะ
จัดไป
เออลำตัวเอ้ยมันใช้คำว่าลำตัวแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ส่วนตัวแล้วมันไม่ส่วนตัว
เออ ทำตัว
เนี่ยรักเลยอยาก
กูออกที่สะดุ้งแล้วนะ
เอ้ยอย่าดิ นี่เป็นไงคือแบบ
เชี่ย
เออทำไมผมต้องสนใจกับการอยู่ที่ตรงนี้ด้วยผมสามารถออก
นี่
ไม่ทันแล้วเว้ยมันจบไปแล้วเว้ย
ได้
มันจบไปแล้ว
ขนาดนั้นเลย
ไอ้
ไม่แค่มันเข้ามามันก็พลาดแล้วเว้ย
เซ็กซี่ว่ะ
เป็นไง
นี่
ขนหน้าอกสวยมาก
อ๋อแล้วรอบหน้าเป็นรอบสุดท้ายใช่ไหม
รอบหน้าจะเป็นส่วนวาดส่วนขา
อ๋อมันจะมี3 รอบใช่ไหมเฮ้ยโอเค
อ๋อ โอเคโอเคขอผ่านครับ
ขอผ่านค่ะเฮ้ย
อ้าว
ไม่สอบ
คุณเมเจไม่ใช่สเปคที่โทริวาดเหรอครับผมไม่รู้นะว่าที่โทริวาดเป็นยังไง
โอ้โอ้นี่สเปค โอ้ยเหี้ยนี่
คิโม ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่เห็นนะตอนนี้แต่คุณเม
คิมิ
นี่
เจเข้าอ่ะ
เป็นไงนี่กูอุตส่าห์ใจดีต่อส่วนขาให้เนี่ยโอ้โห
เออ อะไรนะ
ขี้มวย
เออ คิโมย
เนี่ยถ้าแบบมีคนเดินมา เออ
เออ
โอ้ยกูบอกเลยกูตอบตกลงอ่ะ
เหี้ยขนาดนั้นเลย
เออเป็นผู้ชายที่หุ่นค่อนข้างสวยหุ่นสวยหุ่นล่ำได้
อุ้ย
โอ
อยู่
้
อยากจะบอกนะว่าไอ้โหมดนี้ตอนสรุปอะสามารถขาดใจตายได้เลย
จองก่อน ใช่เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เนี่ยกูอยากรู้กูเริ่มอยากเห็นแล้วไอ้เหี้ยทำไมมองมันเหมือน
เออ
เฮ้ยเหี้ยอะไร
อันนี้อะไรวะมองไม่ออก
โอ้โห
เหี้ยอะไรอะ
คืออะไรวะ
เหี้ยอะไรอะ
คืออะไรเนี่ย
กูต้องวาดอะไร
เออนั่นดิ
เอ๊ะ
อะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
โอเคโอเคเมื่อกี้เผลอปัดไอ้สัตว์นึกว่าหลุดเลยแล้ว
อะไรอะเหี้ยกูต้องวาดอะไรอะ
นั่นน่ะสิ
เออ
นั่น
มันคือเหี้ยอะไรวะ
ว่าอะไร
ลำตัวมันเป็นงั้นเหรอ ฮะ อะไรวะ
ใช่มันคืออะไรวะที่กูได้มันได้เลย
กูดูไม่ออกกูจะวาดตัวยังไงอะ
ของกู
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
คือแบบว่า
มันเหมือนเยี่ยวราดเลย
คือแบบว่าเป็นแบบ คือของกูนี่คือว่าเป็นแบบว่าทางเดินเทพอ่ะกูเลยเพลงโคตรดีอ่ะเออฮวงจุ้ยดีจัดอ่ะบอกเลย
ขนาดนั้นเลย
โอ้โหจุ้ยดีด้วยเหี้ยโอ้โห
โอ้ ย
กูเรียนไล่แสงมากูจำได้ว่าต้องไล่แสงจากไอ้มืดไปในสว่าง
กูไม่ไล่แล้ว
เออ
มึงเรียนไล่แสงมานี่กูเรียนไล่ที่มานี่
ไล่ใส่ ไล่ไปไกลเลย
กูไล่
นี่
เฮ้ยขนาด
เอ้ย
ขนาด
นั้นเลย
เออ
นั้นเลยเหรอ
แต่
เออไอ้โทริมึงเตรียมย้ายรูป fan art มาเผื่อบังไว้ก็ได้ทั้งนั้น
<laughs> กูเตรียมย้าย อ่ะใช่ถ้าสำหรับใครที่จะส่ง
โอ้โห
fan art นะครับก็ส่งใน Discord ได้นะฮะ Discord อยู่ใน description
ไม่มีหรอกไอ้
เออ หน้ารูป fan art ก็จะเป็นเห็นไหมฮะก็รูปตรงด้านขวาเห็นไหมก็คือจะเป็นรูปที่ น้องๆวาดมาให้คือสวยงามมากผมชอบก็เลย่เอามา
เออ ใช
โทริสร้าง
ขึ้นไลฟ์
สวยทุกภาพเลยสวยทุกภาพเลยชอบมาก
มาครับ
เนี่ย
เลย
สู้ภาพที่กูวาดตอนนี้หรือเปล่าวัว
<laughs>
นี่โคตรจะมงคลไอ้เหี้ย
มา
มาเราดูภาพแรกเรา
รอดู
ดูกันภาพแรก
ดูภาพแรก
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
ภาพแรก
อ่า
รอดูได้เลย
ยังไง
เราดู
เออ
อันนี้คือ
อัตตะเคโนอยู่ไม่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เคโนอ่ะ
แกว่าฮูว่าฮูเฮ
เคโน
อ่ะเดี๋ยวดูที่ว่าลูฟี่เขาจะได้ร่างกายแบบไหนไปเป็นราชาโจรสลัด
เพราะเขาไม่รู้ว่ามีใครบ้าง จริงๆเรามีสี่คนนะครับถ้าแบบแค่ในบ้านมีสี่คน
เรามาดูร่างกายของราชาโจรสลัดแล้วเขาได้ร่างกายแบบไหนไปอ่ะ
ว่ากูว่าคุ้นๆแหละ
เฮ้ยไม่เป็นเทนเฉยเลย
อ๋อ
<laughs>
เออแล้วกลายเป็นเทนเฉยเลย
แล้ว
กูอยาก
เออ
ขาเป็นไร
กูอยากรู้ว่าขาจะต่อได้หรือเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ยมันรู้อ่ะ
เฮ้ย
ก็ได้ไงประเด็นน่ะ
มันยังเป็นเทนนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้
เยี่ยเท่
เอ
ย
เท่เท่
อ
ได้อยู่ได้อยู่
เท่อันนี้สมบูรณ์
เย
ได้อยู่
แบ้บเออ
เอ้ยมันดูดีนะมันยังเป็นมันอยู่ในหมวดเดียวมันยังดูดีนะเว้ย
เฮ้ยเป็นไงเออ
มันเป็นลูฟี่ที่ใส่ชุดเป็นเทนไง
เฮ้ยอย่างดี
ได้อยู่
เออ
ว่ะอย่างดี
ได้อยู่ได้อยู่
นี่แหละราชาสลัดกูแม่ง
เนี่ยเนี่ยแล้วมันจะเป็นอันดีอันแรกและอันสุดท้ายกูพูดเลย
เออว่ะ
<laughs> กูว่ากัน
ตามต่อไป
มาอันเนี้ยดีดีดูดีมากอ่ะไหนดูของกู
ไหนดูดิ
ไหน มา
เอาหน้าใครมา
เฮ้ยโคนันว่ะ
โอ้ยกูว่าโคนันเนอะ
โคนันร่างไหนวะ ว่าโคนันมึงร่างกายไม่ปกติแล้วร่างกายโปลิโอเนี่ย
มันเป็นไรต่อ
นะ
โดเรมอนนี้
เฮ้ยแล้ววาดเส้นล่างไม่ถึงคนต่อไปเขาวาดได้เหรอ
กลายพันธุ์ไอ้เหี้ย
เออ
ชิบหายแล้วไง
เริ่มกลายพันธุ์แล้ว
มันเริ่มเริ่มขึ้นแล้วตอนที่คนพวกกู
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ไอ้สัส
เรามาดูกันที่ว่า
ถึงเรามันเริ่มขึ้นตอนที่ฉันพบเจอเครื่องไอ้นี่วะ
ไอ้เรื่อง
ผลปีศาจ
ไอ้เหี้ย
กูบอกกูบอกแล้วโหมดนี้ขาดจะตายได้บอกเลย
กูรับไม่ได้
เออกลายเป็นอวกาศเหี้ยจากโคนันกลายเป็นอวกาศ
เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูเอาซูมให้ดู
เหี้ย
เฉย
ไอ้เชี่ย
กูไม่ถนัดวาดด้วยนิ้วไอ้เหี้ยแม่งต้องวาด iPad อะ
ไม่เป็นไร
เออ
กูก็วาดด้วยน้องเมาส์หนูไม่ต้องห่วง
เฮีย
ไป
ตัวเฮียเนี่ย ไหนดู
ต่อ
เหี้ยไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เอากวี ไหนดูดิดูดิดูดิ
หน้าของเขาก็คือ
เชี่ยโคตร
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่
เชี่ยเท่
โทจิเหรอ
นี่มันโทจิฟุชิกุโร่นี่หว่า
เหี้ย
จีไอ้
เท่
พี่
เหี้ยเท่
มาก
กี่
เลยอะ
เชี่ยเท่
เหี้ย
ไอสัตว์เจอลู
เออ
มันจะเท่
คัสไป
มันจะเท่แค่รูปนี้แหละไอ้เหี้ย
ฮะ
เออดูว่าเดอะฟักย่อตัวลงมา
เฮ้ย
ว่าเฮียยอตัว
เฉยเลย
เหี้ยชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยโชจิกูกลายเป็นอะไรอ่ะ
ชิบหายละ
เออกลายเป็นวิน
อ้าว
ไอ้เหี้ยกลายเป็นอวกาศอีกแล้ว
อมองกุ
แล้วต่อจะเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยฮะ
ให้ดู Among Us เยอะนะรอบนี้
อันนี้ดูไม่ออกอันนี้ไม่เป็นไรผมขอโทษดูไม่ออก
เฮ้ย ไอ้ดูออกดูออก อันนี้แค่โทจิใส่เสื้อเป็นสีแล้วเขาเลยหน้าซีดนิดหน่อย
เออใช่
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ได้ไปทางอันนี้ไม่ได้ไปทางเดียวกันอันนี้ยังไม่เคย
อันนี้ยังไม่เคิร์ดรูปนี้ไม่เคิร์ดเลยเลยรูปนี้ไม่เคิร์ด
ไอ้
รูปนี้
มา
ยัง
ไม่เคิร์ดเลย
ยังไง เฮ้ย
มาแล้ว
อ่า
มีส่วนหัวเอาเป็นหัวมา
หัว
มาแล้ว ในส่วนตัวเป็นไงครับส่วนตัว
อ่า
เฮ้ยมันยังเป็นผู้หญิงมันยังเป็นผู้หญิงอะยังไง
อ่า
ส่วนขา
เดี๋ยวมันดูของกูได้
นางเงือก
นางเงือก
ดี
เฮ้ยนางเงือกว่ะ
เลย
เป็นนางเงือก
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเค
ยังดียังดียังดี อ่า
เอ
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
อโอเคอยู่โอเคอยู่โอ
นี่
ได้อยู่
อันนี้โอ
เคอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เคอันนี้โอเคสวยสวยอยู่
อันนี้รอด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 
อันนี้ไม่รอด
อ่ะไหนดูของเคอร์ดิ้งสุดหล่อของเราไหนดูดิ
ไอ้เหี้ย
แม่งอาเบะมาแล้วครับหนึ่งอ่ะ
เอากูรู้แล้ว กูรู้แล้วกูได้เหี้ยอะไรมาไอ้สัส
ใหญ่เลย
เฮ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วไง
ไอ้เหี้ยมันเริ่มแล้วไอ้เหี้ยมัน
มันเริ่มแล้ว
เฮ้ย
เริ่มแล้วไอ้สัส
เฮ้ย
เออ
กินตี
เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผลออกมานั่นก็คือ
เชี่ยน่ากลัวไอ้สัตว์เหมือน SCP ไอ้เหี้ย เหมือนมึงจะเจออะไรแบบนี้ได้ใน
แม่งแม่ง
Backroom ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพวกอามนุษย์ไอ้สัสเอ้ย
เอ อ
ทุ่ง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 ตะอู้นะ
เหี้ย
เฮ้ยรู้เลยไหมกูสามารถ save รูปพวกนี้แล้วเอาไปลงในกลุ่มได้อยู่นะ
เก็บมาดิเก็บลงไป
เหี้ย จะรูปตัวจริงๆ
ไอ้เหี้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัวไอ้เหี้ยปวดหัว
ปากไอ้เหี้ย
ชอบใช่ไหมล่ะชอบใช่ไหมรูปนี้อ่ะ
เปลี่ยนโพสไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูคอยใครว่าลูคัสเดี๋ยวดูดิ
เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ยอาหมวยโอ้ยน่ารักน่ารักออก
อ่า
สวยสวย
มาน่ารักอ่ะไหน
มันจะหมดความน่ารักกันแต่ต่อจากนี้ไหน
แต่กูไม่เคยว่าอะไรแบบนี้เลยนะ
เออ เออไอ้เหี้ยวงอาร์ต
ไม่ไปครับไม่เห็นน่ะ
อ่ะเป็นอมองอาร์ไปแล้วอ่ะ
เอาอันนี้เหรอกูรู้ว่าโทรอินรู้
เอาไอ้เหี้ยกลายเป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
อวกาศ
แล้วมันก็ไม่ แล้ว
เหี้ยต่อล่าง
เหี้ยต่อมันเหมือนต่อขาไอ้เหี้ย
รู้ว่าสองตัวนี้แม่งเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไปขนาดนั้นได้ไงวะ
โอเค
ทำไง
เดี๋ยววันหนึ่งนะ
เหี้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่กูโดนเหี้ยเนี่ย
โอเคงั้นต่อไปนะ
อ่ะต่อไป
อ่าไป
โอ้ยมาหน้าโหดเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
มาหน้าโหด
เออไปหน่อย
หน้าโคตรเข้มเข้มจัดจัดไหนกู
เออ
มันมองไม่เห็นมันไม่ คือเหมือนมันมีคนเกินแล้วกูมองไม่เห็นแล้วกูกลายเป็น
เฮ้ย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 มัน
ไอ้เหี้ยเท่เท่
เฮ้ย
เท่เท่
เหี้ย
มันไปต่อถูกว่ะ
อยู่เท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ เท่อยู่ยังไงต่อ
ไหน
ฮะ
เอาไอ้เนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
คนไอคนนี้มาเพื่อปั่นเนอะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
มึงไม่เคยเห็นตุ๊กตาลบลุกเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้ตกไปเลยสัตว์
ไม่ไหวแล้วไอ้
มันกลายเป็น
เหี้ย
เดี๋ยวเธอไปรูปต่อไปได้กัน
เหี้ย
กูจะร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยไหนวะตัวต่อไป
เหี้ย
เฮ้ย มันมาแล้วไอ้แต่กูไม่เคยวาดนะไอ้มังกรเหี้ยเนี่ย
อ่า เออ ไอ้เหี้ยนี่มึงเคยวาดอยู่นี่หว่า
อ๋อกูรู้แล้วตัวอะไร
เฮ้ยมึงรู้ไหมอันต่อไปมันเคิร์ดมากเลยเว้ยมึงรู้ไหม
อะไรวะ
เออโอ้โห โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
แต่เลย รีบข้ามเลยรีบข้ามเลยเออเหี้ยอะไรกู
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเจียวกุดกูอย่างอีโรติกอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเชี่ยวกู
โอ้ยเหี้ย
ซื้อครับซื้อซื้อซื้อ
อุ้ยไม่กุดเลยขนาดเนี้ยแม่งไม่กุดแล้ว
เจียวกุดกูอีโรติกจัด
ปวดหัวอุ้ยมิตา
มิตา
เอ้ย มิตาว่ะแต่กูไม่เคยเห็นมิตานะ
ไอ้โคนัน
ไม่มาคนมันมาไม่ครบเพราะว่าเมื่อกี้คนมันเศษไง
อ๋อ แต่กูไม่เคยว่า
ไอ้
มึงวาดเพื่อนมึงวาดมึงวาด
เหี้ย
มึงวาดเพื่อนมึงวาด
มิตา
ไหน อันนี้เราสามารถย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆได้นะ